ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะของ วันนี้นะครับเราก็จะมาชมเหรียญนะฮะเป็นเหรียญของหลวงปู่หินนะครับหลวงปู่หินนะฮะหรือหลวงปู่ศิลานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอันนี้เป็นรุ่นนะครับ รวยทันใจนะฮะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เลข 29 นะครับนะฮะ แต่เป็นของที่ผมใช้ประจำตัวนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดนะครับเงินนะฮะอันนี้สร้างไม่น่าจะเยอะนะครับตอกเลข9 9ตัวนะครับ ด้านในเนี่ยผมก็จะทำเป็นของใช้พิเศษนะฮะก็จะมีเส้นเกษามี จีวรมีสายสิญจน์แล้วก็มีสีผึ้งนะฮะซึ่ง อุดขึ้นไว้ใช้เองนะครับเป็นของประจำตัวนะครับ เหรียญสวยนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยครับ สังเกตดูนะครับเป็นเหรียญนะครับรุ่นรวยทันใจนะของหลวงปู่หินนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะ เพื่อนๆจะเห็นนะครับจะมีการลงยานะครับสวยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ดูขอนะฮะดูความคมนะฮะด้านหลังเนี่ยก็ มีการเดินยันนะฮะรวยรวยล้านล้านนะครับจะเป็นถุงเงิน2ถุงนะครับมีความหมายดีนะฮะใช้เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองครับก็ลองดูนะครับ ด้วย มีความศรัทธาส่วนตัวนะครับผมก็เลยนับถือนะฮะของหลวงปู่หินนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ค้าขายดีร่ำรวยนะครับ ขอได้นะครับเพื่อนๆลองดูว่า ของเพื่อนๆแฝนพระรุ่นไหนของหลวงปู่หินนะครับลองเอามาโชว์หน่อยครับ